ข้อที่ แปด นะคะ จงหาค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนต่อไปนี้ ข้อที่ หนึ่ง สองลบสาม ไอ คูณกับ สามบวกสี่ ไอ ส่วนด้วย หกบวกสี่ ไอ คูณกับ สิบห้าลบแปด ไอ นะคะ เราก็จะหาค่าสัมบูรณ์ของตัวนี้นะคะ ค่าสัมบูรณ์ของ สองลบสาม ไอ ก็คือ ค่าสัมบูรณ์ของ สองลบสาม ไอ ก็จะเท่ากับ square root ของ สองกำลังสองบวกลบสามกำลังสองเท่ากับ square root ของ สองกำลังสองเป็นสี่ลบสามกำลังสองเป็นเก้านะคะ เท่ากับ square root ของ สิบสาม นะคะ ต่อไป ค่าสัมบูรณ์ของตรงนี้นะคะ สามบวกสี่ ไอ ก็คือ ค่าสัมบูรณ์ของ สามบวกสี่ ไอ เท่ากับ square root ของ สามกำลังสองบวกสี่กำลังสองก็จะเท่ากับ square root ของ สามกำลังสองเป็นเก้า สี่กำลังสองเป็นสิบหกนะคะ เท่ากับ square root ของ ยี่สิบห้า เท่ากับห้านะคะ ต่อไปตรงนี้นะคะ ค่าสัมบูรณ์ของ หกบวกสี่ ไอ ก็คือค่าสัมบูรณ์ของ หกบวกสี่ ไอ เท่ากับ square root ของ หกกำลังสองบวกสี่กำลังสองก็จะเท่ากับ square root ของ หกกำลังสองเป็นสามสิบหก สี่กำลังสองเป็นสิบหกก็เท่ากับ square root ของ ห้าสิบสอง เท่ากับ สอง square root ของ สิบสาม นะคะ ต่อไปตรงนี้นะคะ ค่าสัมบูรณ์ของ สิบห้าลบแปด ไอ ก็คือ ค่าสัมบูรณ์ของ สิบห้าลบแปด ไอ เท่ากับ square root ของ สิบห้ากำลังสองบวกลบแปดกำลังสองก็จะเท่ากับ square root ของ สิบห้ากำลังสองเป็น สองร้อยยี่สิบห้า ลบแปดกำลังสองเป็น หกสิบสี่ นะคะ ก็จะเท่ากับ square root ของ สองร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งก็เท่ากับ สิบเจ็ด นะคะ ดังนั้น ค่าสัมบูรณ์ของ สองลบ สาม ไอ คูณกับ สามบวก สี่ ไอ ส่วนด้วย หกบวก สี่ ไอ คูณกับ สิบห้าลบ แปด ไอ ก็คือ ค่าสัมบูรณ์ของ สองลบ สาม ไอ คูณกับ สามบวก สี่ ไอ ส่วนด้วย หกบวก สี่ ไอ คูณกับ สิบห้าลบ แปด ไอ นะคะ ก็จะเท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ สองลบ สาม ไอ คูณกับค่าสัมบูรณ์ของ สามบวก สี่ ไอ ส่วนด้วยค่าสัมบูรณ์ของ หกบวก สี่ ไอ คูณกับค่าสัมบูรณ์ของ สิบห้าลบ แปด ไอ นะคะ ก็จะเท่ากับตรงนี้ก็จะเป็น square root ของ สิบสาม นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้า นะคะ ส่วนด้วยตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้นะคะ สอง square root ของ สิบสาม แล้วก็คูณด้วยตรงนี้ก็จะเป็น สิบเจ็ด นะคะ root สิบสาม หาร root สิบสาม ก็จะได้เท่ากับ ห้า ส่วนด้วย สองคูณสิบเจ็ด เป็น สามสิบสี่ นะคะ ต่อไปข้อ สอง สาม คูณกับ หนึ่งลบ สาม ไอ ทั้งหมดยกกำลังสอง ส่วนด้วย หนึ่งบวก i นะคะ แล้วก็จะหาค่าสัมบูรณ์ของ สาม นะคะ ก็คือค่าสัมบูรณ์ของ สาม ก็จะเท่ากับ square root ของ สามกำลังสองบวก ศูนย์กำลังสอง ก็จะเท่ากับ square root ของ เก้า เท่ากับ สาม นะคะ ต่อไปค่าสัมบูรณ์ของ หนึ่งลบ สาม ไอ ก็คือค่าสัมบูรณ์ของ หนึ่งลบ สาม ไอ ก็จะเท่ากับ square root ของ หนึ่งกำลังสองบวกกับลบ สามกำลังสอง ก็จะเท่ากับ square root ของ หนึ่งกำลังสองเป็น หนึ่ง ลบ สามกำลังสองเป็น เก้า นะคะ ก็เท่ากับ square root ของ สิบ นะคะ ต่อไปค่าสัมบูรณ์ของ หนึ่งบวก i ก็คือค่าสัมบูรณ์ของ หนึ่งบวก i เท่ากับ square root ของ หนึ่งกำลังสองบวก หนึ่งกำลังสอง เท่ากับ square root ของ หนึ่งบวก หนึ่ง เท่ากับ square root ของ สอง ดังนั้น ค่า สัมบูรณ์ ของ สาม คูณกับ หนึ่งลบ สาม ไอ ทั้งหมดยกกำลังสองส่วนด้วย หนึ่งบวก i ก็คือ ค่าสัมบูรณ์ของ สาม คูณกับ หนึ่งลบ สาม ไอ ทั้งหมดยกกำลังสองส่วนด้วย หนึ่งบวก i ก็จะเท่ากับ ค่าสัมบูรณ์ของ สาม คูณกับค่าสัมบูรณ์ของ หนึ่งลบ สาม ไอ ทั้งหมดยกกำลังสองส่วนด้วย ค่าสัมบูรณ์ของ หนึ่งบวก i เราก็จะได้ ค่าสัมบูรณ์ของ สาม ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ สาม คูณด้วย ค่าสัมบูรณ์ของ หนึ่งลบ สาม ไอ ก็จะเป็น square root ของ สิบ ยกกำลังสองนะคะ แล้วก็ส่วนด้วย ค่าสัมบูรณ์ของ หนึ่งบวก i ก็จะเป็น square root ของ สอง นะคะ ก็จะเท่ากับ สาม คูณ สิบ ส่วนด้วย square root ของ สอง นะคะ เท่ากับ สามสิบ ส่วนด้วย square root ของ สอง เท่ากับ สามสิบ คูณด้วย square root ของ สอง ส่วนด้วย square root ของ สอง คูณ square root ของ สอง นะคะ ก็จะ เท่ากับ สามสิบ square root ของ สอง ส่วนด้วย สอง นะคะ สามสิบ หาร สอง ก็จะเป็น สิบห้า square root ของ สอง นะคะ